เวลาท่านเห็นนักการทูตไปงานเลี้ยงกับชาวต่างประเทศท่านอยู่กระทรวงต่างประเทศนะครับ ท่านก็เห็นนักการทูตเนี่ยสามารถคุยกับชาวอังกฤษที่นั่งอยู่ทางด้านซ้าย 3-4 ประโยคก็หันไปทางขวาไปคุยกับชาวฝรั่งเศสที่อยู่ทางด้านขวา 3-4 ประโยคก็หันกลับมาคุยกับชาวอังกฤษที่อยู่ทางด้านซ้ายกลับไปกลับมาเช่นนี้อังกฤษฝรั่งเศสโดยที่ ท่านไม่นักการทูตท่านนั้นไม่มึนหัวเลยนะครับซึ่งหลวงวิจิตรวาทการก็ประทับใจภาพนั้นมากแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าอนาคตภายภาคหน้า ตัวท่านเองซึ่งตอนนั้นยังเป็นข้าราชการเด็กๆจะขอทำให้ได้อย่างนั้นบ้างและพอผ่านมาหลายๆปีฝึกฝนตนเองในที่สุดท่านก็สามารถทำได้เหมือนนักการทูตที่ท่านใฝ่ฝันไว้ ในตอนนั้นเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ผมประทับใจแล้วก็เลยชอบคำที่ว่ามองไปข้างหน้าก็มีความหวัง ดังนั้นก็เลยชอบในสิ่งที่ อนาคตที่สดใสสวยงามเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความหวังก็เลยชอบคำทำนายต่างๆที่สื่อถึงความหวังนะครับความเจริญความรุ่งเรือง ก็เลยเป็นที่มาของการที่ไป หา คำทำนายต่างๆในเมืองไทย ประกอบกับช่วงนี้กระแสของ ซูมมาแรงมากนะครับในเรื่องราวของเทพยากรณ์นอสตราดามุสที่ทำนายเรื่องราวไว้เมื่อ500กว่าปีก่อนแต่ปรากฏว่าคุณครูอรุณรัตน์ชัยนันท์หรือว่าคุณครูจู๊ดเนี่ย ได้ถอดคำทำนายทั้งหมดถอดความออกมาซึ่งเป็นโครง 1,000 บทถอดออกมาเป็นเรื่องราวของหมู่คณะเราทั้งหมดเลยนะครับทำให้รู้สึกโหเป็นกระแส ไปในโลกซูมในตอนนี้ของวัดเรานะครับดังนั้นผมก็อยากจะโหนกระแสกับเขาบ้างครับแต่ไม่ได้มีความรู้ด้านโหราพยากรณ์นะครับแต่ว่าขอโหนไปตามกระแสบ้างเลยนำเรื่องราวที่ผมชอบศึกษาตามที่เป็นตามนิสัยเนี่ยก็เลยนำมาเสนอผ่านซูมให้ทุกท่านได้รับทราบรับฟังกันนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของคำทำนายอนาคตของเมืองเรียกว่าดวงเมือง 12 ยุคครับ ได้แก่ มหากาล 1 มหากาล 2 พานยักษ์ 3 รักมิตร 4 สนิทธรรม 5 จำแขนขาด 6 ราษฎรจน 7 ชนร้องทุกข์ 8 ยุคทมิฬ 9 ถิ่นกาขาว 10 ชาวศิวิไล 11 ไทยมหารัฐ 12 จักรพรรดิราช ซึ่งคำทำนายทั้ง 12 ยุคเนี่ยนะครับบ้างก็ว่าทำนายโดยโหรหลวงของ รัชกาลที่ 1 ซึ่งอันนี้เป็นโหรจริงๆนะครับไม่ใช่โหรกระแสแบบผม ส่วนบ้างก็ว่าเป็นคำทำนายของพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี บ้างก็ว่ามีคำทำนายมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งแต่ละคำก็จะมีส่วนใหญ่จะเหมือนกันแต่จะมีบางคำต่างกันไปบ้างแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะทำนายว่าอย่างไรนะครับแต่ก็เป็นคำทำนายที่ใน4ยุคสุดท้ายเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่จะมาพูดในวันนี้ครับเราก็มาว่ากันทีละคำทำนายเลยแล้วกันนะครับ คำทำนายตั้งแต่ยุคที่1ครับมหากาลครับ ขึ้นภาพด้วยนะครับ ซึ่งคำทำนายตอนนั้นน่ะได้พูดถึงเรื่องราวในอนาคตนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นของพระมหากษัตริย์ในยุคนั้น แต่ว่า มาถึงปัจจุบันเนี่ย9ยุคที่ผ่านมามันกลายเป็นยุคอดีตไปแล้วนะครับ จะเหลืออีก4ยุคที่เหลือจะเป็นอนาคตที่แท้จริงนะครับ เอาเรามาว่าถึงตอนนี้มันกลายเป็นอดีตไปแล้วครับ อย่างยุคมหากาล ยุคนี้เนี่ยรัชกาลที่1เพิ่งจะตั้ง บ้านเมืองนะครับ หลังจากที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่กรุงเทพจากธนบุรี ก็เริ่มปราบจลาจลกันในปราบบทจลาจลกันในเมืองนะครับ เกิดสงครามมากมายทั้งในและนอกเมือง แต่ว่าได้เกิดสงครามครั้งใหญ่ ที่ใหญ่ใหญ่ที่สุด ที่เจาะจงมาที่ประเทศไทยในยุคนั้นนะครับ ในช่วงรัตนโกสินทร์เลยนะครับเขาเรียกว่าสงครามเก้าทัพ คือทัพพม่าเนี่ยได้ยกกองทัพใหญ่ ตรงมาจากพม่าเลยแบ่งมาถึงเป็น9สาย9ทัพนะครับ ในขณะที่กองทัพไทยเนี่ยมีเพียงแค่4ทัพเท่านั้นเอง แล้วก็ รัชกาลที่1ก็เลยตัดสินใจออกไปต่อสู้กับพม่ายันนะครับ แต่ก็ทำให้ราษฎรเนี่ยเดือดร้อนไปทั่ว เพราะว่าศึกสงครามใหญ่มาก แต่สุดท้ายก็ยันพม่าไว้ได้ ทำให้ราษฎรก็เดือดร้อนไปนะครับ จนมีคำพูดกล่าวไว้ว่า ถ้าอยากรู้ว่าความทุกข์ของชีวิตมีอะไร สงครามบอกได้หมด นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะเกิดในยุคที่มีศึกสงครามครับ ยุคนี้ก็เลยได้ชื่อว่ามหากาล คำว่ามหาก็แปลว่า มากมาย คำว่าการก็ ร่างกายที่สีดำนะครับ ตอนที่เมื่อตายแล้วนะครับ มหาการก็เลยกลายเป็นดำอย่างมากมาย ก็คือทุกข์อย่างมากมายนั่นเอง ต่อมายุคที่2ครับ ชื่อว่ายุคพานยักษ์ ขึ้นภาพด้วยครับ ยุคพานยักษ์ก็มาถึงในรัชกาลที่2ซึ่งก็ไม่ ได้แนะอะไรฮะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ามหาการเลยนะครับ เพราะว่าคำว่าพานก็แปลว่าชั่วร้ายคำว่ายักษ์ก็คือเทพเทวดาที่มักโกรธนะครับพานยักษ์มารวมกันก็เป็นเทวดาที่มักโกรธผู้ชั่วร้าย หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าในยุคนี้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่นะครับ เกิดในด.2 เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่คืออหิวาตกโรค ส่งผลให้ผู้คนเนี่ยล้มตายกันนะครับ ถึงในเมืองไทยเนี่ยถึงทั่วประเทศ 30,000 คนครับ ในขณะที่ ในรัชกาลต่อมาอหิวาก็หายไปนะครับ แต่เมื่อรัชกาลที่3แล้วก็5ก็เกิดขึ้นมาบ้าง แต่ว่าคนก็จะตายประมาณเพียงแค่ 5,000 กับ 4,000 คนเท่านั้นนะครับ แต่ตายมากที่สุดในรัชกาลที่2ตายถึง 30,000 คนนะครับ ในขณะนี้ปัจจุบันตอนนี้โควิด ก็ทำสถิติไต่อยู่นะครับ ตอนนี้คนไทยได้ทราบข่าวว่าเสียชีวิตไปแล้ว 4,000 กว่าคน ก็ไม่แน่แต่ตัวเลขจะยังไม่หยุดก็ไม่แน่ใจว่า จะไปถึงขนาดนั้นไหมแต่คิดว่าไม่น่าจะไปถึงขนาดรัชกาลที่2นะครับ 30,000 กว่าคน เพราะตอนนั้นวัคซีนอะไรก็ไม่มีครับ ก็เลยได้ชื่อว่าพานยักษ์เพราะว่า เหตุของการเกิดโรคระบาดเนี่ยถ้าดูจากภายนอกก็เป็นเรื่องของเชื้อโรคไวรัสอะไรต่างๆแต่ว่า ในรายละเอียดที่ผมพิจารณาคิดเอาเองนะครับเพราะว่าได้ศึกษาพระตำราพระไตรปิฎกเนี่ยสมัยโรคระบาดที่เมืองเวสาลีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปหยุดโรคระบาดเนี่ย ในตอนนั้น เมื่อพระองค์เสด็จไปบรรดาอมนุษย์ ซึ่งก็คือพวกยักษ์เนี่ยแหละครับที่คอยทรมานมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยพอพระพุทธเจ้าเสด็จไปสวดมนต์ก็ พากันหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคระบาดในทางละเอียดเกิดจากกลไกของพวกอมนุษย์เนี่ยนะครับมาคอยเบียดเบียนมนุษย์ซึ่งถ้าพวกเราเนี่ยตั้งใจอยู่ในศีลในธรรมเดี๋ยว สักพักก็จะกลับคืนมาได้นะครับเพราะว่าอย่างขนาดตาย 30,000 คนในรัชกาลที่2ก็ยังกลับคืนมาได้เลยครับ มหาการพันยักษ์ไปแล้วต่อมายุคต่อมาคือรักมิตรครับ รักมิตรก็จะเป็นรัชกาลถัดมารัชกาลที่3นะครับที่ ก็กษัตริย์ก็ได้เจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนฝรั่งเศสอังกฤษ แล้วก็ที่สำคัญแม้แต่อเมริกาก็เพิ่งเริ่มเข้ามามีบทบาทเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีด้วยนะครับการค้าการขายก็มีไปทั่วเลยดังภาพเรือสำเภาที่ครับ การภาพต่อไปเลยครับ ภาพต่อไปคือสนิทธรรมครับ ช่วยขึ้นภาพด้วยครับสนิทธรรมครับ ครับภาพนี้ก็รัชกาลต่อมาท่านก็จะเป็นคนฝักใฝ่ในธรรมเพราะว่าท่านเนี่ยบวชนานที่สุดยิ่งกว่าราชาองค์ไหนคือบวชถึง20โทษนะครับ บวชถึง27ปีนะครับบวชถึง27ปีแล้วก็พอ ลาสิกขามาก็มาขึ้นครองราชย์เป็นราชาแล้วก็ยังถือศีลแปดทุกวันพระไปตลอดชีวิตเลยครับในยุคนี้ท่านก็ฝักใฝ่ในการศาสนามากมี ทำเรื่องราวการศาสนามากมายเช่นตั้ง ธรรมยุทธ์ขึ้นมานะครับภาพต่อไปครับ สนิทธรรม เดี๋ยวนะครับขาดจำแขนขาดก่อนครับ ภาพแผนที่ประเทศไทยก่อนครับ ขอโทษนะครับภาพที่5เนี่ยนะครับจำแขนขาดจำแขนขาดก็คือจำคำว่าจำคือจำใจครับจำใจต้องเสียดินแดนซึ่งภาพนี้จะเป็นภาพแผนที่ประเทศไทยสมัยก่อนนะครับจะกินอาณาเขตเท่าที่เห็นในคุมมาทั้งลาวเขมรเวียดนาม นะครับจีนตอนบนด้วยนะครับคุมไปถึงมาเลเซียนะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปโดยเฉพาะ ก็จะมีการถูกเสียดินแดนให้กับต่างชาติแต่โดยเฉพาะสมัยรัชกาลที่5ก็จะโดนหนักนะครับโดนข่มขู่โดยชาวต่างประเทศแล้วก็ชาวฝรั่งเศสกับอังกฤษสุดท้ายก็ต้องเสียดินแดนสำคัญไป นะครับเฉือนเนื้อเพื่อรักษาดินแดนส่วนใหญ่ไว้นี่ก็แสดงให้เห็นว่ายังไงเนี่ย พวกที่ก็ต้อง คือสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็ตัดสินกันด้วยกำลังอยู่ดีในสมัยนั้นนะครับใครที่มีกำลังอ่อนแอกว่าก็ต้องเป็นตกเป็นรองของผู้ที่เข้มแข็งกว่าอยู่นั่นเองครับ ต่อมาภาพ ต่อไปนะครับยุค ราษฎรจนครับ ภาพถัดมาครับ ภาพนี้เนื่องจากว่าในสมัยรัชกาลที่5นะครับก็มีการใช้ ทรัพย์สินของประเทศไปมากมายเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนประเทศให้เป็นไปตามแนวทางตะวันตกนะครับมีการสร้างสิ่งต่างๆมากมายแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่6แล้วก็เกิดมหาสงครามโลกขึ้นมาพอดีคือสงครามโลกครั้งที่1ส่งผลให้เศรษฐกิจตกไปทั่วโลกนะครับทางประเทศไทยก็ไม่อาจจะทานไว้ได้นะครับก็ทำให้ราษฎรส่วนใหญ่กลายเป็นเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าก็คือเลยได้ชื่อว่าราษฎรจนครับส่งสวยส่งอะไรของทางราชการก็แทบไม่มีส่งกันนะครับ แล้วก็มาต่อเนื่องไปจนถึงรัชกาลที่7เลยนะครับ ชื่อว่าชนร้องทุกข์ เป็นภาพระฆังนะครับชนร้องทุกข์ภาพนี้ระฆังนี้ไม่ได้หมายถึงระฆังรัชกาลที่7นะครับแต่เว้นเอามาเชื่อมให้เห็นว่าเกิดมีการร้องทุกข์ไปทุกหย่อมย่าเพราะว่าเศรษฐกิจที่ตกอยู่แล้วในรัชกาลที่6เนี่ยก็มาตกหนักจนถึงขนาด ตอน รัชกาลที่6จะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาแต่พอถึงรัชกาลที่7เนี่ยกลายเป็นว่าหลวงไม่มีเงินจ่ายเงินข้าราชการนะครับทำให้สุดท้ายต้องปลดข้าราชการออกไปจำนวนมากแล้วก็ด้วยเหตุการณ์เช่นนี้พอถึงเวลาท่านก็โดนกดดันมากๆก็เลย ทำให้ กษัตริย์ท่านก็ต้องสละราชสมบัติแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองก็ได้เกิดขึ้นในยุคนี้นั่นเองครับ และมาถึง รัชกาลต่อไปคือยุคทมิฬครับ ยุคทมิฬจะเป็นยุคที่ เกิดการแข่งแย่งชิงดีทางการเมืองอย่างหนักหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับก็มีข้าราชการก็มีนักการเมืองที่มีอิทธิพลสำคัญนะครับ ต่างโดนจ้องเล่นงานจากฝ่ายตรงข้ามมีการลอบสังหารกันมีการลอบวางยาพิษแล้วก็ลอบยิงกันแต่สุดท้ายใครที่รอดมาได้เป็นผู้นำก็จะสั่งเก็บฝ่ายตรงข้าม ได้มีถึงในยุคนั้นเนี่ยมีการประหารสั่งประหารนักการเมืองไปจนถึง18คนด้วยกันนะครับเป็นนักการเมืองดังๆนั่นเลยซึ่งก็เกิดในยุคนี้แล้วก็ที่สำคัญ เกิดมหาสงครามโลกขึ้นมาอีกนะครับเป็นสงครามโลกครั้งที่2ทำให้ไทยก็ต้องอยู่ในยุคสงครามแล้วก็โดนโจมตีอย่างหนักดังที่พวกเราก็ได้ทราบ เรื่องราวนะครับถูกกรุงเทพถูกทิ้งระเบิด ในกรุงเทพผ่านทางนิยายหลายเรื่องนะครับเช่นผู้กรรมแล้วก็มีวีรกรรม คนเห็นแม่ชีวัดปากน้ำบินไปปัดระเบิดก็ยุคนี้ด้วยนะครับแล้ว แม้แต่กษัตริย์ผู้ครองแผ่นดิน ถูกกระสุนปริศนา ไม่ทราบสาเหตุก็ยุคนี้แล้วก็ยังคามจนถึงวันนี้ว่าเกิดเพราะอะไรก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ นี่ก็ยุคทมิฬ แต่นี้นี่จะเห็นว่าก็ดีๆในยุคที่ผ่านมานี่ดีๆอยู่ไม่กี่ยุคนะครับแต่นอกนั้นนี่จะค่อนข้างที่จะหนักทั้งนั้นเลยแต่เริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะครับต่อมาในยุคต่อมาคือถิ่นกาขาวครับ ในยุคถิ่นกาขาวเนี่ยในคำทำนายภายนอกทำนายทั่วไปก็จะบอกว่ามีฝรั่งนะครับผิวขาวเนี่ยเดินทางมาในเมืองไทยจำนวนมากแต่ว่าในความเห็นผมเห็น คิดว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่า กาขาวนะถึงกาเนี่ยเดิมมันสีดำแต่ว่ากามาเปลี่ยนกลายเป็นสีขาวหมายถึงจากเดิมที่ไม่ดีก็เริ่มเปลี่ยนเป็นดีซึ่งในยุคนี้เนี่ยก็คือกระแสของ กิเลสมนุษย์เนี่ยแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มนุษย์เนี่ยแทบจะไม่เหลือศีลห้ากันเป็นส่วนใหญ่ ก็ทำให้เกิด กระแสกิเลสไปทั่วแต่ว่ามีหมู่คณะอยู่หมู่คณะหนึ่ง ที่พยายามสวนกระแสนะครับตั้งใจชักชวนคนทำคุณงามความดีนะครับตั้งใจเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะครับตักบาตรทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็ชวนกันเป็นหมู่คณะใหญ่ตักบาตรกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นนี่ครับก็คือเหมือนกับ กาสีดำกำลังค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับเพียงแต่ว่า ในยุค ของตลอดยุคเนี่ยกระแสกิเลสมันแรงนะครับถึงแม้ว่าจะพยายามสวนกระแสแต่ก็ยังไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเกิดเหตุเพศภัยต่างๆเช่น โรคระบาดที่เรากำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นยุคของถิ่นกาขาว และกำลังก้าวนี่คือ9ยุคที่ผ่านมาถือว่าเป็นอดีตที่ผ่านมา ต่อไปเราจะมาพูดถึงอนาคตแล้วนะครับ อนาคต ยุคที่10ชาวศิวิไลครับ ยุคนี้ยังไม่รู้ภาพอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ว่า ท่านบรรยายไว้นะครับบอกว่าซึ่งชาวศิวิไลเนี่ยคำว่าศิวิไลแปลว่าเจริญรุ่งเรืองมีอารยธรรมนะครับ ท่านบอกไว้ว่าในยุคนี้ไทยจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งทั้งวิชาทั้งด้านวิทยาการเศรษฐกิจ และคนไทยมีคนไทยก็มีศีลธรรมนะครับเหล่าคนภัยคนพาลเห็นผิดเป็นชอบเนี่ยจะเสื่อมสิ้นไป ซึ่งหากคนเหล่านั้นไม่ตายด้วยภัยต่างๆก็จะตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็จะเพราะว่ามันจะเป็นยุคที่มีแต่อริยชนที่มีจิตใจเป็นธรรมเท่านั้น ซึ่งถ้าฟังยุคนี้แล้วเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าแสดงว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเมืองไทยก็รอดนะครับรอดจากโรคระบาดแต่ว่า ทุกๆคนจะรอดหรือเปล่าเนี่ยตอบยากเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกเราคนภัยคนพาลคนเห็นผิดชอบ หากไม่ตายด้วยภัยต่างๆก็จะตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดแล้วทำอย่างไรเราจะรอดนะครับซึ่งในคำทำนายนี้ก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยว่าทำยังไง แต่ว่าหลังจากที่ผมก็ได้ฟังครูจูดตามเกาะกระแสอยู่เขาเหมือนกันนะครับครูจูดเนี่ยได้ยกคำทำนายของนอสตราดามุสนะครับบอกว่า หายนะจะเกิดขึ้นยกเว้นผู้ที่มีเลข7ครับหายนะจะเกิดขึ้นยกเว้นผู้ที่มีเลข7แสดงว่าผู้ที่มีเลข7เท่านั้นนะครับจะรอดผู้ที่มีเลข7เป็นอย่างไรครับก็ วางใจไว้ที่ตำแหน่ง ฐานที่ตั้งที่มั่นคงที่อยู่กลางกายฐานที่7นะครับส่วนเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆว่ากันในโอกาสต่อๆไปนะครับเอาเป็นว่าทางรอดมีถ้าเรา มีเลข7นะครับ ชาวศิวิไลก็ผ่านไปแล้ว ยุคต่อมาเลยนะครับ ไทยมหารัฐครับ และเมื่อเป็นชาวศิวิไลแล้วนะครับท่านก็อธิบายต่อนะครับเป็นคำบรรยายที่เขียนไว้ล่วงหน้าแล้วครับอธิบายต่อว่าไทยจะกลายเป็นปิ่นนานาประเทศคำว่าเป็นปิ่นคือปิ่นปักหัวปิ่นก็อยู่บนหัวเลยนะครับเป็นปิ่นนานาประเทศคือเป็นที่เกรงอกเกรงใจของทุกๆประเทศเป็นที่เคารพยำเกรงของทุกๆประเทศนะครับเป็นศูนย์กลางทั้งด้านสันติภาพเป็นทั้งศูนย์กลางทั้งอาหารด้านเทคโนโลยีการแพทย์นะครับเจริญที่สุด และที่สำคัญจะมีสิ่งมหัศจรรย์ ของโลกบังเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ผู้คนจะหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อมาชื่นชมสิ่งนี้และสุดท้ายไทยจะเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลกด้วยนี่คือไทยมหารัฐนะครับ ซึ่งถ้าผ่านในอดีตมาให้ผมมาพูดอย่างนี้ผมก็ยังนึกไม่ออกว่าสิ่งมหัศจรรย์อะไรจะเกิดที่ประเทศไทยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเห็นภาพลางๆแล้วนะครับตั้งแต่งานวันมาฆวิสาขบูชาจนกระทั่งอาสาฬหบูชาที่ผ่านๆมาเนี่ยที่เวลาวัดเราจัดงานแล้วก็มีแปลอักษรเนี่ยโอ้ภาพนั้นไปปรากฏในสื่อทั่วโลกเลยนะครับสื่อของทางดังๆทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แน่นะครับว่า ในอนาคตเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ ละที่เรามองเหมือนดูเหมือนไกลสุดขอบฟ้าแต่จริงๆอาจจะใกล้อยู่แค่ตาเรานะครับและเสือทั่วโลกก็จะหลั่งไหลกันมาดูสิ่งอัศจรรย์เหล่านี้นะครับก็ที่วัดเรานั่นเองนะครับ และยุคสุดท้ายครับจักรพรรดิราช จักรพรรดิราชเนี่ยท่านก็บรรยายไว้อีกนะครับว่าอันนี้เป็นคำทำนายของทางข้างนอกเลยนะครับไม่ได้เป็นคนของทางวัดอะไรพูดอะไรออกมานะครับเป็นข้างนอกบอกว่า ในอนาคตจะมีผู้มีบารมีพิเศษจุติมาจากสวรรค์ชั้นดุสิตเขตบรมโพธิสัตว์ ท่านจะมีบารมีมากกว่าผู้ใดในโลกในตอนนั้นนะครับจะลงมาปกครองที่เมืองไทยแต่ว่าเมื่อปกครองแล้วเนี่ยจะทำให้ ไทยเนี่ยเป็นที่ยำเกรงไปทั่วโลกนะครับเป็นเหมือนจักรพรรดิครองทั้งโลกนะครับและภาษาไทยก็จะกลายเป็นภาษากลางของโลก ครับ ฟังจาก4ยุคที่ต่อไปจากนี้ไปนะครับมันมีความรู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดมันดีต่อจิตใจจริงๆครับเพราะว่าเป็นยุคที่มีแต่ความหวังเรืองรองเนี่ยดังที่ผมชอบ เป็นลักษณะนิสัยนะครับคือมองไปข้างหน้าก็มีความหวังก็เลยรู้สึกว่ามีความหวังเรืองรองว่า ถ้าเรารอดนะครับและเราต้องรอดครับถ้าเรารอดเราก็จะไปสู่4ยุคนี้นะครับ ไป ชาวศิวิไลไทยมหารัฐจักรพรรดิราชนะครับ3ยุคนี้นะครับขอไป3ยุค ชาวศิวิไลไทยมหารัฐจักรพรรดิราช ก็ ขอให้ทุกท่านนี่นะครับ หนทางรอดมีอยู่แล้วนะครับคือ หายนะจะเกิดขึ้นยกเว้นผู้ที่มีเลข7ขอเพียงเรา วางใจไว้ที่เลข7นะครับหนทางรอดก็จะเกิดขึ้นกับเราเราก็จะเป็นผู้มีความหวังเรืองรองไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าที่คิดดีต่อจิตใจจริงๆครับ ใน รอบแรกในครั้งนี้ก็จะจบเรื่องราวของ10คำทำนาย12ยุคไว้เท่านี้นะครับซึ่งในภายต่อไปในโอกาสต่อๆไปถ้ารายการเป็นที่น่าสนใจนะครับก็จะมีเรื่องราวคำทำนายที่น่าตื่นตาตื่นใจ ของ ท่าน ผู้ทรงความรู้ภูมิธรรมในประเทศไทยนะครับมาพูดให้ทุกท่านได้ฟังอีกนะครับแล้วก่อนที่จะไปนำเกาะกระแสของนอสตราดามุสนำของคุณครูจุดมาสรุปบ้างในห้องนี้ต่อไปครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้มารับฟังครับขอบคุณครับ แต่นี้ไม่ทราบว่าท่านใดที่มาฟังนะครับถ้ามีคำถาม อะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ โอ้มีมากมายหลายท่านมาฟังนะครับ ครับ โอ้มีน้องใจใสด้วยนะครับ ใจใสก็มาฟังด้วยขอบคุณนะครับ คุณประเดิมมีศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ต่างๆก็ฟังขอบคุณทุกท่านครับ
ท่านใดอยากพูดคุยกับ <laughs> วิทยากรได้นะ
ครับ
เปิดไมค์หรือยัง
อ๋ออีกกี่ปีจะถึงจักรพรรดิราชนะครับซึ่ง ที่ได้ฟังนะครับตอนที่ครูจูดเนี่ยท่านพูดถึงคำทำนายของนอสตราดามุสเนี่ย ตอนนี้ท่านได้มีการเกริ่นถึง3ยุคที่เหลือด้วยนะครับว่า4ยุคที่เหลือคือถิ่นกาขาว ก็คือพูดถึงเด็กดีวีซาที่ลงมาเกิด จำนวนมากแล้วก็ร่วมสร้างความดีในยุคนี้นะครับแล้วก็ชาวศิวิไลเนี่ยครูจูดบอกว่า จะเกิดในอีก 30-40 ปีข้างหน้าที่หลวงปู่ท่านจะลงมาเกิดรอบ2นะครับเกิดในยุคชาวศิวิไลครับ แล้วหลังจากหลวงปู่เกิดรอบ2แล้วก็ ตั้งใจ สร้างบุญสร้างบารมีตามที่ท่านเกิดมานะครับจนถึงปลายอายุท่านเนี่ยนะครับ ไทยมหารัฐ โทษทีนะครับหลวงปู่จะลงมาเกิดในยุคของ30-40 ปีหลังจากนั้นเนี่ยหลวงปู่จะลงมาเกิด จะเป็นยุคไทยมหารัฐนะครับนี่ชาวศิวิไลไปก่อนนะครับหลังจากนั้นหลวงปู่จะมาลงมาในยุคไทยมหารัฐนะครับ และเมื่อ ผ่านไปจนถึงอายุสิ้นอายุหลวงปู่ก็น่าจะสัก80 ปี100 ปีไม่แน่ใจนะครับก็จะเป็นยุคที่หลวงพ่อ และก็จักรพรรดิ ผู้มีบุญญาธิการจากสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับก็จะลงมาในยุคจักรพรรดิราชครับ ซึ่งน่าจะท่านคำนวณอายุก็น่าจะอีกประมาณ120 ปีแล้วมั้งครับ ครับ มีทันแต่ว่านี่เป็นการแค่การประมาณนะครับโดยฟังของผู้รู้ต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าผมมีความรู้ในการพยากรณ์มาพูดให้ทราบไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มีท่านใดจะถามเพิ่มเติมไหมครับ ก็แต่สิ่งสำคัญนะครับว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้นะครับว่าสิริไม่อยู่กับผู้ไม่มีบุญคำว่าสิริหมายถึงสิริมงคลนะครับ สิริมงคลจะไม่อยู่กับผู้ไม่มีบุญคือถึงแม้ว่า จะเป็นเราจะได้ไปผ่านไปถึงยุคสิริมงคล อย่างยิ่งใน3ยุคข้างหน้าเนี่ยครับแต่ถ้าเราบุญกุศลมีไม่เพียงพอนะครับเราก็อาจจะไม่ได้อยู่ในยุคนั้นดังนั้นเนี่ยอันสำคัญที่สุดก็คือเราก็จะต้องสั่งสมบุญให้เราตัวเราเองเนี่ยมีสิริมงคลเพียงพอที่จะอยู่ในยุคที่เป็นสิริมงคลได้ ด้วยนะครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ ได้ยินครับ
ค่ะสิริพร พี่สิริพรพูดนะคะ
อ๋อครับ สวัสดีครับพี่สิริพรสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีช่วง ตอนธุดงค์ธรรมชัยค่ะ หลังจากที่โปรย
ครับ
ดอกกุหลาบนะคะจะมี เริ่มโปรยดาวเรืองใช่ไหมคะ พี่เคยได้อ่าน
ใช่ครับ
ทั้งหมด16หน้าค่ะ หลวงพ่อจะพูดถึงอันนี้ค่ะว่า
อ๋อครับ
ชาวศิวิไลก็คือเด็กดีวีสตาร์ทั้งหลาย เราก็ทำได้แล้วค่ะ
ครับ
โรงเรียนดีศรีตำบลน่ะ
ครับ
ทั่วประเทศเราก็ทำได้หมดแล้วอ่ะ หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยเด็กดีวีสตาร์ทั้งหลายก็คือชาวศิวิไลที่จะมาช่วยให้ต่อไปเนี่ยเป็นไทยมหารัฐ
อืม ครับ
แล้วก็จักรพรรดิราชค่ะ
ครับ ครับ
จะมีจักรพรรดิลงมาเกิด แล้วหลวงปู่ก็จะถอยพืชลงมาเกิดด้วย อันนั้นพี่อ่านทั้งหมด16หน้าค่ะ
ครับ
พี่ยัง
โอ้
ซีล็อกอ่ะ แล้วแจกให้กับบางคน ซึ่งคนที่จำได้มากที่สุดคือ
โอ้สาธุด้วยครับ
คุณแม่ของคุณแม่ของนาตาลีฉิมบ้านไร่
อ๋อครับ
ได้รับ16แผ่นนี้ไป แล้วก็จะจำพี่ได้ตลอดเลยค่ะ เพราะคุณแม่ของนาตาลี
อืมครับ
อยู่สวิตเซอร์แลนด์
อืมครับ
ชื่อพี่แดง
นี่แหละครับที่เขาบอกว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของคุณความดีครับ
ก็บางครั้ง
เขาจำพี่ได้ตลอดเพราะว่าพี่เป็นผู้ทำคุณเอาให้สิ่งดีไปให้เขานะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเขาจะอ่านไอ้ 16หน้านั่นแหละค่ะ เขาถึงจะจำพี่ได้แม่นเลย
ครับ
พอเวลาเขามาพักอยู่ที่เมืองแก้วมณีนะคะ
ครับ
เขาก็จะเจอพี่แล้วบอก
ครับ
อ้าว คุณต้อย คุณต้อยเนี่ย พี่จำต้อยได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไอ้อ่าน 16หน้านั้นแหละค่ะ
ครับสาธุด้วยครับ สาธุ
แต่ 16หน้านั้นน่ะหลวงพี่ไหนมอบให้มาก็จำไม่ได้ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับ
ก็เลยตะกี้พี่ก็ส่งไปในห้องด้วยนะคะ ที่พยากรณ์12ยุคอะค่ะ กับคุณอนันต์พูด
อ๋อ ครับ
ว่าหลวงพ่อธรรมะพูดยังไงไงลองเข้าไปดูในไลน์ของเมืองแก้วมณีนะคะ
อ๋อครับครับ ครับ
แค่นี้แค่นี้ค่ะ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่นำเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะเชื่อสิ่งที่หลวงพ่อพูดอยู่แล้วว่าคำของหลวงพ่อเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
เชื่อ 100% ว่าจะเป็นไปได้ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะก่อนนะคะกราบอนุโมทนาบุญนะคะสาธุค่ะ
ครับ ครับสาธุครับขอบคุณที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีโอกาสจะไปศึกษาเพราะว่าอันนี้จะอ่านของทางที่ข้างนอกทำนายเพราะว่าจะต้องพูดให้คนข้างนอกฟังด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณพี่มากครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ
ครับสาธุครับ มีท่านใดจะ พูดคุยอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ มีไหมครับ ก็ติดตามเรื่องราวสไตล์มองไปข้างหน้าก็มีความหวังอย่างนี้ใหม่ได้เรื่อยๆนะครับเพราะผมชอบเรื่องที่มันดีกว่าที่คิดมันดีต่อจิตใจครับ ก็จะมีออกมาเรื่อยๆครับ น่าจะเป็นวันอังคารหรือไม่ก็วันพุธนะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาเรื่อยๆครับ สาธุครับขอบคุณนะครับที่มาฟังครับก็อนุโมทนาบุญล่วงหน้าที่ไปเข้าคอร์สง่ายแต่ลึกด้วยนะครับ
ธนาบุญอาจารย์พิรพรด้วยนะท่านมาให้กำลังใจในรายการ
ครับ
<laughs> อาจารย์ดรพิรพร
ครับ อ๋อ คุณอภิรพรอาจารย์อ๋ออาจารย์วิริพรครับโอ้รู้จักครับ ยังจำตอนที่ ไปปล่อยปลาร่วมกับอาจารย์อภิรพรได้ครับ